คำเตือนนะคะ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ทุกแนวทางมีเข้ามีหลุด รับชมเพื่อความบันเทิงนะคะ สวัสดีคุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ สวัสดีคนที่ชอบตัวเลขทุกๆท่านนะคะ วันนี้วันที่ 15 กรกฎาคม 2567 นะคะ พรุ่งนี้ก็เป็นวันที่เราจะได้ลุ้นอีกแล้วนะคะ เราก็จะมาตามต่อของวันที่ 16 กรกฎาคมนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนสำคัญนะคะ มีวันสำคัญอยู่นะคะ เป็นวันพระราชสมภพของร.10นะคะ เราก็จะมาดูนะคะว่ามีตัวเลขตัวไหนที่น่าสนใจบ้างนะคะ เราก็จะไปตามสูตรเราเลยนะคะ โดยที่เอาผลของงวดที่แล้วนะคะ มาจับคูณกันเลยนะคะ อย่างที่เราเคยทำนะคะ จะได้จับ 503 กับ 89 คูณกันเลยนะคะ ตามสูตรเราไปนะคะ ก็จะได้เป็นตัวนี้นะคะ เราก็จะเอาเหมือนเดิมนะคะ เราก็จะเอาตัวนี้นะคะ มาเป็นตัวเด่น ตัวนี้มาเป็นตัวรองนะคะ ก่อนจุดกับหลังจุดมาเป็นตัวรองนะคะ มาเป็นตัวเด่นตัววิ่งตัวรูดนะคะ สำหรับคนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะคะ สูตรนี้เข้าทุกงวดนะคะ วิ่งรูดเข้าทุกงวด ตัวเจาะอาจจะเจาะไม่ถึงนะคะ แต่ว่าตัวเด่นตัววิ่งตัวรูดเข้าทุกงวดแน่นอนนะคะ งวดนี้แอดจะให้เป็นเด่นตัวนี้แล้วก็รองตัวนี้นะคะ สายวิ่งสายรูดรูดได้เลยนะคะ สองตัวนี้นะ แล้วเราก็จะมาดูตัวเจาะนะคะ ตัวเจาะมีเข้าบ้างหลุดบ้างก็เป็นเรื่องปกตินะคะ แล้วแต่ท่านที่ชื่นชอบนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ถ้าชอบก็นำไปพิจารณากันได้เลยนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ดูไว้เป็นแนวทางนะคะ สำหรับเลข 6 นะคะ ตัวเจาะแอดจะเจาะให้เป็นมีตัวนี้นะคะ สำหรับเลข 6 นะคะ ตัวเจาะอาจจะเจาะไม่ถึงก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ แต่ถ้าตัวเด่นนะคะ สายวิ่งสายรูด รูดได้เลยนะคะ เข้าทุกงวด แอดรับประกันนะคะ ฟันล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ งวดนี้ มาแน่นะคะ ก็จะได้เป็น8ชุดนี้นะคะ ไม่มีใครหรอกค่ะที่ว่าจะ จับแค่ใบเดียวแล้วก็ ถูกเลยนะคะ เราก็ต้องกระจายความเสี่ยงนะคะ หากท่านชื่นชอบก็นำไปพิจารณาได้นะคะ นำไปพิจารณาได้เลยนะคะ แบ่งปันให้ฟรีนะคะ แบ่งปันให้ฟรี รับชมเพื่อความบันเทิงนะคะ เพราะไม่การันตีว่าเขาจะ มาไหมนะคะ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะคุณผู้ชม สำหรับตัวเด่นตัวดังนะคะ อาจจะ จ่ายครึ่งราคาไปแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะมีตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็อาจจะมีแล้วนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น ไปแล้วนะคะสองตัวนี้ สังเกตดูของปีนี้นะคะ เลข9วิ่งดี นะคะ จากสถิตินะคะ ทำไมต้องดูสถิติย้อนหลังนะคะ จากสถิตินะคะ คุณผู้ชมดูนะคะ เลข9นะคะ9 9 9 9มาแทบทุกงวดนะคะ จาก12งวดที่เขาออกมานะคะ เลข9มาแล้ว10งวด เว้นไว้แค่2งวดแค่นั้นเองนะคะ งวดไหนที่ไม่มีงวด16มีนาไม่มี9นะคะ16มีนากับ2พฤษภาไม่มี9แล้วก็16มิถุนาเว้นไว้3งวดนะคะ12งวดเว้นไว้3งวดนะคะ9งวด อีก9งวดมีแต่เลข9มานะคะ งวดนี้ถ้าจะเป็นเลข9ถ้า9มาอีกนะคะ ถ้า9มาคุณผู้ชมคิดว่าจะเป็น9ไหนนะคะ แอดชอบ9นี้นะคะ แอดชอบ9นี้มากนะคะ9นี้นะคะแอดชอบมากเลย วงให้2ขีดเลยนะคะ9นี้นะคะ วงให้2ขีดเลยนะคะ ที่แอดเน้นๆเนาะ สวยนะคะ เพราะว่าเขาเคยออกมาแล้วเนาะ จะชอบออกตัวเลขซ้ำๆนะคะของปีนี้ แต่อย่าลืมว่าเลข6กับเลข9ก็เป็นเลขเดียวกันนะคะ ก็ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ หากท่านชื่นชอบก็นำไปพิจารณาได้แล้วได้นะคะพรุ่งนี้แล้วนะคะ พรุ่งนี้ก็จะรู้กันนะคะคุณผู้ชม ขอบคุณที่รับชมรับฟังขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ